มองเหมือนมองเหมือนมองมองต้องมองต้องมอง หนีดีกว่า หนีคดีดีกว่า ก็เขาทำให้กดได้อะ ผมรู้แล้วครับผมจะแก้แค้นยังไง อีแค้น อุ้ยอ้าวรถหาย อุ้ยรถหายไปแล้ว จะกลับมานี่ซะหน่อย นั่นอะไรกลับไปสอนอครับ อ๋อ เอารถเบนซ์มาคืน เราจะโดนเขาแจ้งไอ้นี่ไหมเนี่ย เราจะโดนแจ้งป่ะ ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากโกง เดี๋ยวเรามาแก้แค้นใหม่วันหลัง ครับผม
มาติดต่อเรื่องอะไรครับ
โอ้โทษครับ อ๋อผมมาหาน้องครับ
อันนี้คุณจะถอดกางเกงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับคุณเห็นอะไรครับผมใส่กางเกงขาสั้นมาวันนี้
อ่ะโอเคครับอันนี้ครับ
ไป
นะครับลุง
คุณรู้ได้ครับ
มึงบอกชื่อมาที
อยากรู้ชื่อเหรอครับหมายถึงหน้ากากหมีใช่ไหม
อะไรนะ ผมก็ต้องมีวอลไงครับ
ได้
เออเขาโดนจับเขากดวอลไม่ได้ครับ
อยากรู้ว่าหน้ากากหมีคือใคร
อะไรนะครับ
ได้นะ
โดนตำรวจแดงมือเขากดวอลไม่ได้
ไม่ใช่ครับเขาเขาบอกผมว่าเขาโดนตำรวจไล่ครับ
ถ้าผมบอกไปผมจะได้นะครับลุง
เขาก็จะไม่โดนไงถ้าเขากดเกิดมา
ผมขอใส่กางเกงก่อนนะแป๊บนึงนะ
ใช่ครับครับ
เฮ้ย
อ๋อ
อะไรครับ
นี่เอง คือยังไงนะก็คือต้องการต้องการหน้ากากหมีกลับ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้ามาเดี๋ยวเพื่อน นาย
เมื่อกี้คุณใส่หน้ากากอะไรครับใส่อีกรอบได้ไหม
มาเพราะว่า หน้ากากหมีหายตัวไปกดเกิด
ได้ได้
ทำอะไรครับวันนี้
โอเคครับ
อืม
ก็คือถ้ากดเกิดนี่จะโดน
ว่าง
มาทำอะไร
อะไรครับ
ครับว่าง
มาทำอะไรมาทำอะไร
ไม่รู้อ่ะแต่หมอโดนแน่แหละ
ติดต่อเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ติดต่อเรื่องอะไรครับ
เนี่ยเขาเขา
โดนเหรอครับสรุปโดน
อ๋อ
โดนครับ
โอเค
ไม่โดนหรอกมันเป็นอันนี้ไง
มันจะเกิดได้ยังไงมันห้ามกดเกิดโดน
พี่ชายมาทำอะไรครับเนี่ย
มาดูคนโดนจับไปดิ
คดีตำรวจนิ่งอยู่กดเกิดได้ไงเล่า
ทำไมอ่ะพี่ชาย
เนี่ย
ต้องรอ
เอาไงดีครับ
มันต้องรอ
เดี๋ยวดูดี
ก็คือต้อง
ต้องรอหมอมา
เขาโดนอะไรอ่ะพี่ชาย
ประกาศเรียกหน้ากากหมีใช่ไหมเพราะว่าหน้ากากหมีกดเกิดโดน
ใช่
breaking หรอ
ใช่ใช
งั้นเดี๋ย่วต้องให้หน้ากากหมีมาคุยผมไม่รู้ว่าคือใครผมติดรถไปด้วยเฉย
เออไปคุยหน่อยดิหน้ากากหมีทำไมทำตัวอย่างเงี้ย
ตำรวจเคลียร์เลย
นิสัยไม่ดีเลยครับคุณตำรวจจับเลยครับ
นั่นดี
เดี๋ยวพี่ผมมารับแล้วปล่อยผมได้ไหม
จับคุณเหรอ
เดี๋ยวผมเอางี้เดี๋ยวผมจะรับแทนเองไม่เป็นไรผม
อ้าว
รับได้
ไม่แล้วเปล่าแล้วโปโล
นี่ไง
นี่ไงพี่ผมรับแทน
ลงโปโลลงไปสอบสวน
นี่
ไม่ผม
ล่าง
นี่ไง
รับแทนไงผมรับแทนไงผมไม่อยากให้เกิดปัญหาไง
นี่ไงพี่ผมรับแทนแล้วเอ้าไปไหนนี่
ผมไม่อยากให้เกิดปัญหาไง
ผบ
ลุงมีคนบอกว่าเขาจะรับแทนอ่ะเนี่ย
เรียกผบมาก่อน พี่ผมรับแทนแล้วเรียกผบ
ไม่ได้รับแทนเขาโดนเหมือนกันพี่
ล้อเล่นครับล้อเล่นครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมไปโรงพยาบาลครับผมไปโรงพยาบาลครับ
อ๋อ
รับเลย
ผมหยอกเล่นครับผมหยอกเล่นครับ
นี่ไงนี่ไงเขาบอกแล้วเขาเกิดเป็นโรงพยาบาลเนี่ยลุง
เอ่อคือจริงๆแล้วอาจจะเดิมนั้นผมไม่ได้ตั้งใจเลย แต่ทีนี้พอผมเห็นว่ามันมีอะไรวิ่งวิ่งผมก็เลยลองดูครับ
อ๋อ test เหรอครับ test เหรอ
ใช่ครับผมไม่รู้ครับ
อ๋อ ลุงลุงเนี่ยเนี่ยหน้ากากหัวหมีมาแล้วเนี่ย
แต่ว่าผมโดนก่อนที่ผมจะถล่มเนี่ยผมผมกระโดดข้ามกำแพงมาครับแล้วผมก็โดน เหมือนโดนรถเฉี่ยวครับ
อ๋อ พี่ฟอกพี่ฟอกทำคดีเร็ว
อืม
นี่ทำคดีหัวหมีเร็ว
ผมโดนรถเฉี่ยวครับจนสลบจน
รถเฉี่ยว
จนสลบผมต้อง
จนสลบอ๋อก็เลยไปอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
พลาดผิดพลาดนิดนึงใช่ไหมครับได้ครับ
จริงๆแล้วผมไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นหรอกครับ
โอ้โห
เขาบอกเขาผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
เป็นคนดีใช่ไหมครับ
อ้าวผมโดนก็ต้องไอ้นี่หรือเปล่าต้องมีรถนู่นรถนี่ให้กันหน่อย
อ๋อนิดนึงครับนิดนึงได้ได้ผมลดให้แล้วกัน
ไม่มีนิดไม่ใช่เหรอครับอ้าวมันไม่ยกเหรอครับอ้าว
<laughs> ได้ได้ได้ลดลดลดครับลดให้ครับลดให้
ให้เขาด้วยนะเขามามอบตัว
อ้าว
ไม่แล้วไอ้จุกอยู่ไหน
ได้เลยอันนี้ว่ายน้ำหรือเปล่าครับได้ว่ายน้ำหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ว่ายครับผมผมวิ่งบนบกครับ
ไม่ได้ว่ายโอ้โห
ถ้าเกิดจุกไม่ให้ความ
ใช่
แต่แต่เพื่อนร่วมงานผมบอกว่าว่ายนะ
ร่วมมือก็เต็มเต็มเลยไปที่โปโล
ไม่ใช่ครับไม่มีครับไม่มีครับ
ผิดคนใช่ไหมผิดคนผิดคน
ใช่ครับใช่ครับอีกคนนึงครับอีก
ไหนอยู่ไหนอะ
อ๋อ
คนนึงมาสี่คนครับแต่งตัวเหมือนกัน
สอบสวนกันที่ไหน
มาสี่คน
สองคน
ข้างล่างไหนนะ
เขาใส่หน้ากากด้วยนะพี่เขาใส่หน้ากากด้วยนะน่ะ
ใส่เหมือนกันเลยครับสองคนใส่เหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันครับ
อ่าหน้ากาก อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
นี่ไงนี่ไงคนใส่หน้ากากอยู่เนี่ยเอาเอาคดีด้วยพี่
ได้เลยได้เลยเขาสถานการณ์ใช่ไหมโอเค
ได้เลยครับผมเอาเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคยอมรับ
เอาผมเอาผมฟ้องร้องคุณนะคุณชวนผมสลบเอาดิผมฟ้องคุณทั้ง
ใครคนไหนครับคนไหนสลบเอ้ยโอ้โหสลบ
สอนอนะ เอาผมไม่รู้หรอกครับว่าคนไหนผมก็ฟ้องไปหมดอะ
อ๋อแต่ว่าสลบใช่ไหมครับ
ฟ้องสำนักงานตำรวจอะ
อ้าว
เอาเลยค่ะ
เพราะว่าคุณน่ะ
สอบสวนเลย
เพราะว่าคุณอ่ะชนผมสลบแล้วคุณไม่รับผิดชอบกันเลยผมก็รับยอมรับผิดแล้วได้ไงคุณก็คุยกันหน่อย คุณยัดผมทุกข้อกล่าวหาเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ยัด
โอเคครับโอเคครับโอเคผมขอโทษครับผมขอโทษผมใจร้อนเอง
เก็บปืนก่อน
สรุปผมจะโดนอะไรไหมนี่ผมขายเพื่อนไม่ลงหรอก
อ้าวเราพาวิ่งไปวิ่งมาไปไหนอะ
ครับ
ยังไงหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
ครับผม
ครับข้างล่างเลยครับหมอ
ข้างล่าง
ครับผมได้ผม
หมอข้างล่างหมอข้างล่าง
ข้างล่าง
ตายเลยเหรอ
ไม่ใช่แพ้
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณคุณมานี่
เอา
ไม่ใช่อันนั้นหมอหมอหมอ
โอเค โอเคครับโอเคครับเอาผมนี่ก็เรียกผมไง
ไม่ใช่คุณ
โอ้โหเดินไปไกลผมยึดทางไม่ทันเลยครับตอนนี้ครับ อย่าเปิดครับอย่าเปิดครับอย่าเปิด
อะไรครับ
โอเคครับ
คุณเจออะไรครับ
เจอเงินครับเงินเป็นกฎหมายครับ
ไหนอะผมมีอยู่หกหกร้อย
เอากิฟให้ใครครับ
ไม่มีนะครับ
ใครได้เงินแดงไปหรือเปล่า
คุณต้องอ่าคุณกล่าวหาผมแล้วทีเนี้ยอ่าเริ่มแล้ว
โอ้ไม่ครับไม่ครับ
อยู่สอนอครับ
คุณคุณจะมีคุณจะมีเงินแดงอยู่สามหนึ่งเจ็ดนะผมจำได้อันนี้
พอดีอยู่นะ
อันนี้คุณทำลายหลักฐานใช่ไหมเนี่ยนี้
ไม่ใช่ครับ ผมน่าจะมีคนค้นตัวผมไปสักคนหนึ่งนี่แหละ
ไม่งั้น โอ้โห
ทำลายหลักฐานเหรอ
แบบนี้
ไม่ใช่ครับ
แบบนี้มันจะหนักนะครับทำลายหลักฐานเนี่ย
ไม่จริงผมไม่ได้ทำผมจะไปทำทำไมผมทำผมก็โดนคดีเพิ่มสิ
ก็เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ในตัวคุณนะมันหายไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอาก็คุณบอกอะก็เขาบอกให้ผมใส่อะครับ
bye bye
นี่ตำรวจคนนี้บอกให้ผมใส่ครับนี่นี่นี่
เท่าไหร่
อ้าวหนูไม่ได้พูด
คุณพูดครับ คุณบอกว่าคุณลองใส่หน้ากากใหม่
ใครได้มีใครได้เงินแดงไหม
อ๋อ
สามร้อยสิบเจ็ด
ใช่ค่ะพูดตอนนั้น
เขาทิ้งที่พื้นหรือเปล่า
โอ้โห ตั้งแต่ตอนก่อนหน้านี้
นี่คุณถึงขั้นทิ้งที่พื้นเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
นสน
ไม่ใช่ครับ
ทำลายหลักฐานในสอนอแล้วครับเนี่ย
ทำลายหลักฐานด้วย
แบบนี้
ปล่อยเลย
นี่ไงเงินแดงร่วงอยู่เนี่ยของ
นั่นไงฉันว่าแล้ว
โอ้โห
อ่า
ฉันว่าแล้วว่าทำลายหลักฐาน
เนี่ย
ขออนุญาตกลับโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
คุณฉีกเงินแดงทิ้งเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับผมไม่ไม่ได้ทำอะไรนะคือ
ใช่ค่ะ เนี่ย ใช่เลย
ผมจะบอกอย่างนี้ว่าผมอะไม่ไม่อยากทำผิดกฎหมายหรอกผมเป็นแค่โชเฟอร์ ผมก็แค่คนขับรถคนจริง ๆ ที่มันขายจริงนะไม่ใช่ผม
เขาจ้าง เขาจ้างคุณไปทำเหรอ
นี่มันคือพวกชุดดำนี่แหละ
อ้าว
งั้นเธอเธอ
จับชุดดำเลยครับ
ยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเธอเป็นคนขับรถ
ครับผมว่าว่า
ใช่ครับผมยอมรับครับผมเป็นโชเฟอร์ครับผมเป็นผมเป็น baby driver ครับผม
อ๋อโอเคสมรู้ร่วมคิดค่ะ
ใช่ครับผมได้สมรู้ร่วมคิดอย่างเดียวพอครับผม
ได้แล้ว
โอเค
ทั้งหมดทั้งมวล
รู้ร่วมคิดใส่หน้ากากด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ช่วยเหลือ
ตำรวจให้ผมใส่ครับอันนี้มีพยานแล้วนี่เขาให้ผมใส่ครับคนนี้
ใช่ค่ะบิงซูเป็นคนให้เขา
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ใส่ค่ะ
งั้นจับบิงซูด้วยจับบิงซู
อ่ะจับเลยครับผม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ถ้าสมรู้ร่วมคิดมันก็ครึ่งนึงอ่ะ
ได้ครับผมดีกว่าโดนเต็ม
แต่สมรู้ไปสองหมื่นเลยนะ
นั่นแหละสมรู้ร่วมคิด
สองหมื่น
อะก็
หลบหนีอีก
ผมเพิ่งรอดมาครับผมจะโดนจับอีกแล้วนี่
สมรู้ร่วมคิด
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมกลับไปเกี่ยวข้าวทำนาเหมือนเดิม
พี่ฟ้าทำคดีเลย
เลิกทำงานพวกนี้แล้ว
อันนี้มันมันเข้าข่ายคดีแดงป่าวะ
มีบัตรน่าจะไม่ว่าง
เขาช่วยเหลืออันนี้ต้องโดนคดีแดง
เพื่อนผมมีสองคนไม่รอดเหรอ
ครึ่งหนึ่งก็หมื่นสามตอนแรกมันต้องโดนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเอ้ยเจ็ดสิบแปดนะยี่สิบนาที
ยังไนะ
อันนี้เหลือครึ่งหนึ่งก็จะเป็นอ่าเอาเวลาเข้าครึ่งหนึ่งด้วยไหมคุณเจ้าที่ทุกคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาเลยครับ
อย่าขยับค่ะ
จับผมเลยครับ
ได้ครับผม
เอาผมไปจองจำเลยครับผมอยากเข้าเรือนจำไปจองจำ
เอา
สองหมื่นหมื่นสอง
ไปแก้ไขใช่ไหมครับ
ผมจะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปครับผม
ได้ครับผม
ผมจะออกมาเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
ก็
ใช่ครับ
ดูดูดีๆนะคะขับรถให้ใคร
เบบี้ไดเวอร์ไง
ดูดีๆเผื่อจะเป็นคนไม่ดีน่ะ
ชิวๆให้ผมไปหาคุกพี่ผมชิวๆอ้าว
อ่าแหกคุกแล้วครับคุณตำรวจครับ
อ่าแหกคุกอ่าจับเลยจับจับอ่า
เอาเอา จับดิ
จับ